สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัย จริงๆจะคุยเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต หมื่นบาทนะ มานานแล้วนะแต่รอให้ตกผลึกก่อน ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้แล้วล่ะ คิดว่าพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายกเศรษฐา จะโมเมไปแล้วล่ะ จริงๆถ้าเขาโมเมเขาบอกว่าทำไม่ได้มันติดนู่นติดนี่ ก็ไม่ใครว่าอะไรเขาหรอกครับเพราะว่าประชาชนที่ตั้งใจว่าจะได้หมื่นบาทหมื่นบาทนั้นก็ปงกันซะละคิดว่าไม่ได้ซะด้วยซ้ำไป แต่ปรากฏว่า ได้ ตกลงและได้ ก็เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆพอได้ไม่ต้องกู้ด้วย เขามีวิธีการเอาเงินจากนู่นเอาเงินจากนี่ตามกระบวนการของเขาไม่ต้องกู้ด้วย แล้วปรากฏว่า โอ้โหมีแต่คนมาโจมตีโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล โจมตีนู่นโจมตีนี่แล้วก็มีทนายคนนู้นคนนี้มีโอ้ยสารพัดจะโจมตีเลยผมถามหน่อยว่ามึงมีความรู้จริงๆจริงๆหรือเปล่า ความรู้เรื่องนี้จริงๆกันหรือเปล่ามึงเป็นพหูสูตเป็นผู้ทรงความรู้จริงๆหรือเปล่า อะอยากจะถามตรงนั้น คือประชาชนเขาไม่สนใจหรอกนะ จะบอกให้เขาต้องการหมื่นบาท จะเป็นดิจิตอลจะเป็นหาเหวเหี้ยอะไรก็ตามขอให้มันได้ใช้อ่ะ จะใช้วิธีทางก็ได้ขอให้มันง่ายๆอย่าไปยุ่งยาก เท่านั้นเองสิ่งที่รัฐบาลต้องทำอย่ายุ่งยากใครก็ได้ไม่มีโทรศัพท์ก็ต้องใช้ได้อะไรก็ได้มึงต้องคิดวิธีการตรงนี้มา แล้วก็ไอ้คนแวดล้อมอ่ะก็ต้องคิดวิธีการตรงนี้มา ไม่ใช่เว้ยทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ยอย่างนี้มันผิด มันทำการเงินการคลังหาเหวอะไรคือไม่ต้องยุ่งหรอกแล้วก็ไม่กลัวว่าเอ้ยนายกเศรษฐาจะติดคุกไอ้รัฐมนตรีจะติดคุกก็ช่างหัวเขาสิเขาจะติดคุกไม่ติดคุกมันเสือกอะไรเขามึงก็ควรจะยุส่งไปเลยหรือเปล่ามันก็การเมืองอยู่ดีแล้ววะมึงกลัวเขาทำสำเร็จ พอเขาทำสำเร็จเขาก็จะได้คะแนนนิยมอย่างนั้นเหรอ ใช่ปะ แล้วมันก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนี่คนเขาอยากได้เงินเขาไม่สนใจหรอกครับ อ่าอย่างผู้ว่าแบงค์ชาติอย่างเงี้ย ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ช่างมึงเด้ มึงจะไปรู้เรื่องอะไรวะมึงเงินเดือนแม่งไม่รู้กี่แสนน่ะ มึงแบบอยู่อย่างแม่งเสวยสุขอ่ะ เข้าใจป่ะ จะแดกข้าวจานละหมื่นมึงก็แดกได้อ่ะแต่ไอ้คนจนหมื่นนั้นไม่มีค่ามึงรู้หรือเปล่าเขาคุยกันแล้วในครอบครัวเขาอ่ะ อ่าสมมติเขามีห้าคนน่ะ พ่อแม่ลูกอีกสามคน เขาได้คนละหมื่นรวมแล้วเป็นห้าหมื่น ห้าหมื่นเขามาลงกองกลางเว้ยแล้วเขาก็มาคิดว่าไอ้ห้าหมื่นนี้จะทำอะไรวะ อ่ะ จะทำอะไรดีห้าหมื่นนี้จะซื้ออะไรดีอะไรสำคัญก่อนหน้าหลังจะซื้อไอ้นี่ไหมซื้อข้าวสารไหม เอ่อข้าวสารซื้อมาเลยซื้อมาให้แดกได้ทั้งปีเลยซื้อมาเป็นกระสอบเลยไหม จะซื้อน้ำมันพืชไหมซื้อไข่ไหมซื้อน้ำตาลไหมซื้อหาเหวอะไรไหมเขาก็คิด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  ก็นั่นแหละส่วนไอ้ คนขายอ่ะเป็นเป็นห่วงเขาอีกไอ้คนขายมันจะหมุนเงินทันไหมกว่ามันจะได้แล้วมันก็เรื่องของคนขายเรื่องของแม่ค้าตอนนี้เขาจะช่วยคนที่จะจับจ่ายใช้สอย อันนู้นซื้อเซเว่นได้ไหมเอาก็ซื้อได้ซื้อได้ก็ดีสิวะ ก็ดีอ่ะถ้าเกิดซื้อเซเว่นไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรอ่ะไปซื้อโชห่วยข้างบ้านแม่งก็ไม่มีหาอะไรให้ซื้ออ่ะ อ่ะก็มีไม่ครบอ่ะ อ่ะเข้าใจป่ะ แล้วมันก็ราคาก็พอกันอ่ะเผลอๆโชห่วยข้างบ้านแม่งแพงกว่าเซเว่นอีก แพงกว่าด้วยไม่ใช่แม่งแพงกว่าหรอก คือเราดูแล้วอะไรว่าตกลงยังไงว่ามึงไม่ต้องการให้ประชาชนได้หรอวะถ้าผมเป็นพรรคการเมืองนะผมเป็นนักการเมืองนะ ผมอยู่พรรคอะไรก็แล้วแต่นะ ยิ่งอยู่พรรคก้าวไกลก็ได้หรืออยู่พรรคอะไรก็ได้เชียร์แม่งเลย เชียร์ มึงได้กูได้ด้วยมึงได้กูได้ด้วยเชียร์ทำไปเลยเห็นด้วย อย่างงู้นอย่างนี้โอเคเราเห็นด้วยเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องยุยงส่งเสริมไปเลยเพราะติดคุกมันติดไง ไม่ใช่พวกมึงติดไงพวกมึงเป็นฝ่ายค้าน ใช่ปะเออมันแค่นี้มันไม่ได้แล้วมึงรักชาติรักแผ่นดินจริงๆเหรอวะมึงไม่ต้องการให้ไอ้ดิจิทัลเกิดเหรอวะมึงกลัวนายกเศรษฐาติดคุกจริงหรือเปล่าวะมึงกลัวกระบวนการที่อยู่นั้นติดคุกจริงหรือเปล่าวะมึงกลัวขนาดนั้นจริงเหรอมึงรักเขาขนาดนั้นจริงๆเหรอ รักนายกเศรษฐาขนาดนั้นจริงๆเหรอกูอยากจะถามหน่อย <laughs> คือยังไงก็ให้แม่งได้จะได้โดยวิธีใดก็ให้แม่งได้แม้กฎติดกติกาแม่งจะมั่วๆมีเงินฝากห้าแสนไม่ได้บ้างมีเงินเดือนเจ็ดหมื่นไม่ได้บ้างก็มั่วๆกันไปก็ไม่เป็นไรขอให้คนจนแม่งได้ คนจนแม่งต้องได้จะบอกให้บัตรประชาชนใบเดียวต้องได้จะบอกให้เขาไม่มีปัญญาไปซื้อโทรศัพท์ต้นตีนต้นมืออะไรของมึงหรอก มึงต้องจัดแจงมึงคิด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  คิดในเรื่องนี้และทำออกมาให้สำเร็จมีเวลาอีกตั้งนานเข้าใจไหมอย่าไปโม้มากนายกเศรษฐามาทำเรื่องนี้ให้ มันควบคุมครอบคลุมไปหมดเลยไปหมดเลยก็แล้วกันนะผมว่าทำได้แต่ผมก็เชื่อมือพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็มีคุณทักษิณมาละถ้าไม่เชื่อมือคุณเศรษฐาก็ต้องเชื่อมือคุณทักษิณ เอาจริงๆเขาก็สั่งการได้อะเขาอาจจะไม่มีความรู้เขาเอาไปแล้วเขาสั่งการได้เฮ้ยมึงดูนะรัฐมนตรีนี่มึงดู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 นะเห็นไหม ดูซิว่าสงกรานต์เนี่ยแม่งแห่กันไปเต็มเลยเชียงใหม่เป็นเต็มเลยโหไปกันแม่งถล่มทลายเพื่อต้องการจะรดน้ำดำหัวเพื่อจะใกล้ชิดนายกทักษิณเนี่ยบุญ ไม่ใช่บุญเนี่ยบารมีเขายังมีอยู่ เอ้ยมีอยู่ส่วนไอ้คนที่ประณามก็เป็นนักโทษนักโทษนักโทษก็ช่างแม่งมันจะนักโทษไม่นักโทษก็ช่างแม่งมันมันก็พูดได้เท่านั้นน่ะยังเป็นนักโทษอยู่นะยังพักโทษอยู่โอ้มันก็พูดได้เท่านั้นแหละ อ่ะลึกๆมึงก็อิจฉาเขานะสิ จะบอกให้นะ อ่ะ ผมมาพูดให้กำลังใจเว้ยกำลังใจพรรคเพื่อไทยเว้ยให้กำลังใจนายกเศรษฐาเว้ย ถ้างานนี้สำเร็จ ก็ไปคุยโม้ในการหาเสียงครั้งหน้าได้ อ่าแล้วก็ประชาชนก็ได้ประโยชน์จริงๆนะเว้ย ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อยู่แล้วได้มาตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะ ใครจะไม่ได้ประโยชน์ว่าส่วนไอ้คนที่พูดน่ะ ไอ้คนที่พูดทุกตัวนะมันไม่ได้เดือดร้อนหายอะไรเลย มันไม่รู้หรอกว่าไอ้เงินหมื่นนี่มันเยอะมันไม่รู้หรอกพวกมึงกูก็ดูแล้วมีสิบล้านร้อยล้านกันทุกตัว ที่มึงมาพูดเรื่องนี้อ่ะ อ่ะ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คนฟังก็แล้วกันผมก็นำเสนอในความคิดเท่าหางอึ่งของผมนี่แหละครับ แล้วก็มักจะค้าน จะค้านกับคนอื่นเขาก็ไม่เป็นไรมันก็ต้องค้านได้เว้ยมันเป็นความเห็นที่แตกต่างเว้ย นะ ตอนนี้ผมทำหนังสือเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเข้ามาเล่มหนึ่ง ชื่อว่า ธรรมะสไตล์กิจ ตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าคนดีไม่จำเป็นต้องเข้าวัดคนวัดไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีทำนองนี้อยู่ในหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้ตั้งใจเขียนอย่างเต็มที่เลยใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็สั่งจองกันมาได้โอนเงินมาได้จองล่วงหน้ามาได้เพราะว่าจะเอาเงินไปพิมพ์ ไปพิมพ์นะครับสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผมตอนนี้ดูแลหมาหมาเยอะมาก ดูแลหมาแล้วก็มีความสุขถ้าได้เงินมาเยอะๆก็จะดูแลคนด้วยดูแลหมาด้วยนะครับผม ติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับถ้าท่านดูในช่องกิจโพสต์ Channel ในช่อง YouTube นะครับก็ดูโฆษณาด้วยหนึ่งในนั้นมีกระถางครับกระถางแคนตัด นี่มันไม่ได้กระถางธรรมดานะมันเป็นงานศิลปะนะมันไม่ใช่งาน handmade ธรรมดานะมันเป็นงาน freehand ด้วยดูดูดีๆดูนะครับผมแล้วก็ช่วยสั่งซื้อด้วยครับใบละสองร้อยยี่สิบบาท ซื้อกันด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตาม คลิปของผมทุกคลิปขอบคุณนะขอบคุณมากๆขอท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีก็หลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ชายชื่อกิจชีวิตกลับกัน